โบยเลิศสะแมนแตนเลย หิมะบาททีนี่มากินตำบักฮุงซื่อๆกับยายชมพู นี่อันนี้แบบเด็ดมากเลย อันนี้เป็นเบคอน เบคอนชุบแป้งทอดใส่งา กับอันปลาแซลมอน ปลาแซลมอนชุบแป้งทอดกรอบใส่งาคือกัน หิมะบาทที่นี่พี่น้องพี่น้องมีผักผักสะเดาเดาได้คือเกาผักขับสีกันบักพริกยักษ์แล้วก็มีน้ำแก้วใหญ่มีกองเขาใหญ่คือเก่าโบยเลิศสามแมนแตนหิมะบาททีนี่พี่น้องพี่น้องเจ๊พี่น้อง วันนี้จะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ยังสะพูกองเขาใหญ่คือเก่าโบยเลิศสามแมนแตนเลย Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come and join me. Papaya salad again and sticky rice again and fry fry bacon, fry crunchy bacon and salmon. Come on, come on. มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาเบิง ออกมาโซย มาจวดจวดกับยายชมภูแสงจันทร์เบาเลือดสแมนแตนเลยเชียบเจ้าเลยจับพี่น้องสุขูสู่คน Today is very windy. มือนี้ อัน ลมคักลมแบบโบ้ยเลือดสแมนแตนเลยลมแห้งคักหนาวพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดให้แบบว่าเข่าที่เข้าทางก่อนเอาทางไหนดีมันจังสิแบบสะใจทางนี้เนาะ นี่ หมอมันจังสิแบบว่าตำบักฮุงคุยตำบักฮุงมาทีนี้โบ้ย เลือดสแมนแตนเลยหิมะบัดทีนี้พี่น้องสุขูสู่คนอย่าเพิ่มดราม่าหิมะกินน้ำกันพุ่นนะมันเป็นตาแสบคักพุ่นนะ มันเลิศสิกินให้เบิ่ง อืม อืม เบคอน ชุบแป้งทอดใส่งาโอ้มันเลิศ กล้องเขาใหญ่คือเก่า คุยตำบักหุ่งมัน ป้ากันเลยกินข้าวเที่ยงยังกันที่มากินน้ำกันพี่น้องทุกคนทุกคน What are you having for lunch today? Come and join me. Come and join me. It's awesome ไหมคุยเลยเห็นบ่ แพ้วกับซีกัน อันนี้เป็นเซมอน เซมอนปลาแซลมอน อืม แซ่บ ทอดกรอบ อืม มันพร้อมท้องหลักทรายมัน ท้องหลักทรายมันเห็นปะ เลยไปทอดกินแล้ว ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วขาวตาเด็กในพานท้องไหมอืมเนี่ย หยอดซะเลยว่าต้องหลาย ใส่หลายมันสิเข้มใส่พอดีพองาม ผงชูรสขาดว่าได้ใส่หน่อยๆอย่าใส่หลายมันถึงหัวล้านอืม อืม ตอกไข่ใส่หน่วยหนึ่ง มาครั้งกำลังตีแล้ว ตอกไข่ใส่หน่วยหนึ่ง เทงาลงแล้วแต่ตามใจ ใส่งาใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ มัดบัดเนี่ย ขยำขยำ ให้เครื่องมันเข้ากัน ใส่ตู้เย็นมาจากชั่วโมงหนึ่ง เครื่องมันเข้ากัน เลยมันกรอบคือ เค เอฟ ซี เลย ให้เป็น เค เอฟ ซี ปลาแซลมอนก็ได้หรืออืม อย่างเพื่อน เบคอนก็ได้เป็น เค เอฟ ซี แซ่บกว่า เค เอฟ ซี ไก่ มีออกมา ออกมาจากตู้เย็นชั่วโมงหนึ่งเนาะ เทแป้งทอดกรอบที่เป็นผงแป้งนะ ผงแป้งผงฟูไหม เทใส่ ขยำขยำขยำให้มันเข้ากัน บันนี้เทศ ที่เป็นกาก หิมะ ที่เป็นแป้งทอดกรอบไหมจะเป็นกากหิมะเป็นเอิญมั้ย มาขยำขยำใส่กันเปิดน้ำมันหอนๆ น้ำมันหอนแล้วเอาลงทีละอัน ทยอยทยอยลงอย่าเทจวกลงเลยนะเอาลงทยอยทยอยทีละอันกับเทจวกนั้นติดกัน กรอบแซ่บ อืมแซ่บ ไม่ต้องไปซื้อเขากินซื้อมาเฮ็ดเองมันแซ่บ คันเฮ็ดสูตรย่านพูดแซ่บกรอบ มันเพราะมันลอยตัว มันลอยตัวมันแบบว่าเริ่มแข็งแน่จากหน่อย ค่อยๆคน เราอย่าไปคนตอนที่มันอ่อนด้วยค่ะคนตอนที่มันอ่อนมันเละ เอาแนวขีบ คน ออกมาในรูปแบบนี้ แซ่บ กับตำหูกับข้าวอืม ข้าวกัน มันจะเฮ็ดแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ แซ่บ อืม เลย ก็ใส่มันกัน นี่หนังมันผัดเนาะ ฝนมาตก อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนที่มาตก อาทิตย์ที่แล้วฝนตกมันมือซื้อมือเลย อืมใช่อืม บักพริกกรอบ อืม แซ่บ ลองหลักไส้มัน อืม ตำหุ่งนี่เผ็ดค่ะ เผ็ดอีหลี อืม แซ่บอืม มันกรอบอืม ใส่งามันหอม แซ่บ มาเลยคำเดียวแซ่บอืม อืม